สวัสดีครับผม เหี้ยดังด้วย วันนี้เราจะมา ดวลเกม PES 2020 กันนะครับ ใครแพ้ โดนครับ
มีกระโดดบ่อ
โดดน้ำ
แห้ง
สองทีสองที
เสร็จแล้วอะ แห้งเสร็จแล้วอะ
เดี๋ยวถามด้วยเลย ทันสองทีสองทีโดนสองทีตุ้มตุ้มตุ้มอะ แล้วไปครับไปติดตามกันเลยครับคู่ทีมแมนยูกับลิเวอร์พูลครับ
ครับเป็นฝั่งแมนยูได้เริ่มเกมครับมาอยู่ที่ ถึงที่อะไรครับแม็กควาย มาวาลานครับ บอลขึ้นมาทางวิทวันวิสก้า มาถึงกรีนวูดครับ มาติด โทมิเน่ครั้งโรนัลโดครับ คาวานี่เสียบอลให้ทางลิเวอร์พูลครับ อาริสันเคลียร์มา มาเน่ ไม่ผ่านวาลาครับมาถึง โรนัลโด 1-2 ครับไม่ผ่านลิเวอร์พูลอีกครั้ง แมนยูเก็บบอลเล่นนะครับลูกจังหวะนี้ แมนยูอีกครั้งครับ แม็กโทมิเน่ คาวานี่ บอลมาถึงอาริสันครับลูกนี้ อาริสันโยนมาครับ มินามิโนะครับออกมาทางซ้ายโรบินสัน มาถึง ไม่ผ่านแมนยูครับ แมนยูได้สวนกลับแล้วครับลูกนี้คาวานี่ว่ายังไงครับ คาวานี่ ไม่ผ่านลิเวอร์พูลครับทำงานดีครับลูกนี้ บูโน่ครับ ทำยังไงครับลองส่องไกลครับลูกนี้ไม่ผ่านอลิสัน เบเกอร์ อลิสันโยนมาทางซ้ายครับโรบินสัน ออกมาที่มานี่ มินามิโนอีกครั้ง ถึงเจราร์ดครับ ลิเวอร์พูลทำไง ยังอยู่ที่แดนกลางครับลิเวอร์พูลอีกครั้งลิเวอร์พูลได้ของบอลยังนะครับตอนนี้ ถึงซาร่าออกไปเทนครับ เทนโยนมามินามิโนะไม่ถึงครับลูกนี้ ไม่ผ่านวันพิซาก้าครับลูกนี้ ยังไงครับกรีนวูดครองบอล แมนยูหวดยาวไปแล้วครับ ถึงโรนัลโดไหมคาวานี่ ไม่ผ่านลิเวอร์พูลยังไงครับโรนัลโดไปแล้วครับโรนัลโด แปนิ่มๆเข้าไปแล้วลูกนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกนำไปแล้วครับ1-0 ครับ ลิเวอร์พูลตามอยู่ 1-0 ครับตอนนี้ เขาจะทำเกมขึ้นมาได้ไหมครับ ลิเวอร์พูลฝั่งคุณเวฟครับ แมนยูคุณแพ็คครับ มาแล้วครับ มาเน่ มาเน่ครั้ง มาเน่ยังไง เขาจะ ปาดเข้ามาครับ มาเน่มาถึงฟีมิโน่ ไม่ผ่านแมนยูครับ แมนยูโยนยาวครับ เจราร์ด มินามิโน่ครับ ซาร่าแทงครับ ไม่ผ่านแมนยู อเล็กเทเลส เก็บบอลเล่นได้ครับ ไม่ได้ครับ เสียบอลหรือเปล่า มาเน่ปั่นโค้ง มาแล้วครับ คุณเวฟ ลิเวอร์พูล ตามมาแล้วครับ 1-1 ครับ มาเริ่ม 0-0 กันไหมครับ ที่สกอร์ 1-1 ครับ ภาพช้ามีให้ชมครับตรงนี้ ครับ แมนยูได้เคลียร์ โดนนำมาครับ แมนยู เอ้ย ตีเสมอครับ ลิเวอร์พูลได้ครองบอลอีกครั้งครับ ลิเวอร์พูล มาเน่ ซาร่า 1-2 ไปแล้วครับ ฟิมิโน่ โรเบโต ฟิมิโน่ ไม่ตรงครับ เดเคอา บอกว่ามีกูช่วยชีวิต ภาพช้าอีกครั้งครับ สัดไป มุมของเทนได้เปิดโยนนะครับ เทนโยนไป ไม่มีใครครับลูกนี้ ลิเวอร์พูล เก็บเล่นได้อีกครั้ง มาถึงคาวานี่ เจอราสกัดไว้ได้ มาที่ซาร่า ซาร่าปั้นไม่ผ่านแมนยู แมนยู แมนยูทำยังไงครับลูกนี้ แมนยู ไม่ผ่านลิเวอร์พูลครับ เฮเดอร์สัน ซาร่า ไม่ผ่านวาราน วารานโยนยาวไปครับ ก็ยังไม่ผ่านลิเวอร์พูลครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทำไง ซาร่า ไม่ผ่านแม็กควาย แม็กโทมิเน่ แม็กโทมิเน่ แทงไปครับ ว่ายังไงครับ คาวานี่ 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 ยิงไม่ตรงครับ มาติด ซาร่า ฟิมิโน่ ไม่ผ่านครับ ซาร่าอีกครั้ง แทงตัดลังมาแล้วครับลูกนี้ ฟิมิโน่ กระตุกเล็กน้อยครับ ไม่ผ่านแม็กควายครับ แม็กควายเขาได้ใหญ่ หาครับ วานวิสากา บอลมาถึงโรนัลโด อ้าวส่งให้ลิเวอร์พูลใช้ครับลูกนี้ ลิเวอร์พูลทำยังไง ส้มหล่นไม่หล่นครับส้มยังอยู่ดีครับส้ม ถึงลิเวอร์พูลอีกครั้ง ไม่ผ่านลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลทำไง ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลไปแล้วครับซาร่าไม่ผ่านแมนยูอยู่ดีครับ มาแล้วครับโรนัลโด ไม่ผ่านเวอร์จิลฟันได้ครับตัวนี้เขาของจริง เจอราดครับ เจอราดหวดยาว ก็ยังไม่ผ่านแมนยูแมนยูทำยังไงโต้กลับเร็วหรือไม่แมนยูคาวานี่ ก็ยังไม่ผ่านฟันได้ครับตีลังกาโชว์ครับพวกนี้ แม็กโทมินี วันนี้เขายังไม่ส่งเทพเฟสลงมาครับ อย่าให้ส่งเทพเฟสลงมาแล้วเป็นเรื่อง พักเวลาครึ่งแรกครับ ครับนี่ครับสถิติ เขาจะแก้เกมมันยังไงหรือไม่ จะแก้เกมหรือไม่ครับฝั่งลิเวอร์พูล ยังครับ ฝั่งแมนยูจะแก้เกมหรือไม่ครับมารอดูกัน ครับ ที่ฝั่งลิเวอร์พูลครึ่งสอง ลิเวอร์พูลได้เคลียร์ก่อนมาครับ อ้าวลูกนี้ยังไงฟิมิโน่ มาถึงซาร่าซาร่าปั่นโค้งโอ้โหโค้งจัดครับ แมนยูได้ส่งเทพเฟสลงมาครับ เขาจะมาดูนะครับเฟสล่างทองหรือเปล่า DKR เล่นสั้นๆมาที่แม็กควาย แม็กควายแม็กควายทำอะไรครับลูกนี้เตะอัดซาร่าอเล็กเทเทส อ้าวแม็กควายอีกครั้งแม็กควายแต่แม็กควายกับทำเสียครับลูกนี้ โรนัลโดไปแล้วครับ ไม่ผ่านลิเวอร์พูล มาครับอเล็กเทเลสโยนเข้าไป คาวานี่มงยังติดครับ อ้าวเป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้เคลียร์ขึ้นเล่นมาครับ โรบินสัน มินามิโนครับลูกนี้ มาถึงเจอราร์ด เจอราร์ดมาถึงฟีเมโนฟีเมโนแทงไปแล้วครับซาร่า ซาร่าไม่ผ่านแม็กควายครับลูกนี้ ถึงเทเลสแบ็กไซด์แมนยูไปครับยังไม่ผ่านฟันได้ เจอราร์ดอีกครั้ง ฟิมิโน ไม่ผ่านเทฟเฟสครับ ซันโชมาแล้วครับซันโช โรนัลโดครับไม่ผ่านเทนอยู่ดีครับ เจอราร์ด มาแล้วครับแฮนเดอร์สัน อ้าวก็ยังไม่ผ่านไปครับอยู่ที่เทฟเฟสเทฟเฟสทำไง1-2อ้าวครับ โดนลิเวอร์พูลตัดได้ครับลิเวอร์พูลไปแล้วครับลิเวอร์พูล ฟีมิโน โอ้ยิงยังกระส่งบอลคืนประตูครับลูกนี้เดเคอาบอก ซานโชไปครับ มาที่เทฟเฟส ฟันเดอร์เบก ฟันเดอร์เบกนี่เปลี่ยนบูโน่ออกไปหรือเปล่าครับ ยังไม่ผ่านวาราน บอลอยู่ที่แมนยูครับตอนนี้ โรนัลโดอีกครั้ง แม็กควาย เฟส มาแล้วครับซานโช ซานโชยังไงปาดมาคาวานี่ไม่ผ่านฟันได้ มาแล้วครับเฮนเดอร์สัน ฟิมิโน่ 1-2 หรือเปล่ายกให้ฟิมิโน่ฟิมิโน่ไปไงไม่ผ่านวาราน วารานเก็บบอลเล่นต่อครับมาถึง DKR ย้อนขึ้นหลังไปครับ มาวารานอีกครั้ง ออกมาทางกลับซ้ายออกครับลูกนี้ เฮนเดอร์สันในทุ่มเป็นบอลของลิเวอร์พูลครับ เจอราร์ด ซาร่า ฟาวครับลูกนี้ เทนได้เปิดเข้าไปเลียเข้าไปครับ ไม่ผ่านแมนยูครับเป็นไงบอลสวนหรือเปล่าไม่สวนไม่ได้ครับลูกนี้ บอลลิเวอร์พูลครั้ง ครับซาร่าพลิกไม่ได้ไม่ผ่านแม็กควาย แม็กควายมาดีฟันเดอร์เบก ไปแล้วครับแมนยูหลุดไปแล้วครับทางโรนัลโด ปาดคาวานี่คาวานี่ซัดไม่ผ่านอาริซอนครับลูกนี้ จอร์แดนซันโช มาถึงเทฟเฟส เทฟเฟสมาถึงฟันเดอร์เบกฟันเดอร์เบกซัดไปออกครับ เป็นลูกตั้งเตะของลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลเล่นบอลมาที่มาเน่ มินามิโนะ วันบิสซากาตะกัดได้ครับ มาถึงเดเคอา เดเคอาออกมาทางกลับซ้ายอเล็กเทเลส ฟันเดเบก อเล็กเทเลสอีกครั้ง อเล็กเทเลสบอกไปเองครับ แทงมาโรนัลโด ไม่ผ่านเทนครับ เทนสัตยาวมา ไม่ผ่านเทเลสครับ โรนัลโดปาดมาบูโน่ ลูกนี้ไม่ผ่านลิเวอร์พูลครับสกัดออกหลังไป เป็นลูกคอร์เนอร์ครับ ฝั่งแมนยู บูโน่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ บูโน่โยนี่ครับ คาวานี่ เรียบร้อยครับ ลูกนี้คาวานี่สกิดนิดเดียว หายไปกับตาครับ นายพรานของลิเวอร์พูลของแมนยูครับ อลิซอนบอกว่า โอ้โห ไม่เอานะครับ แบบนี้ ดูภาพช้าครับ ครับลิเวอร์พูลเขาจะแก้เกมได้หรือไม่ครับ มาดูกัน ลิเวอร์พูลมาแล้วครับ ฟีมิโน่มาซาร่า ซาร่าโค้งโค้งหรือเปล่าครับ ซาวตีคืนไว้เหมือนกันครับลูกนี้ ซาร่าครับ ซาร่าปลาเผาหรือเปล่าครับ นี่เทพเจ้าซาร่า ซาร่าบอกต้องให้ถึงมือกูตลอด ครับดูภาพช้านี่ครั้งนะครับ เคลียร์บอลไม่กินของแบบซาร่าสตูมเข้าไปครับ อ๋อ จังหวะนี้แม็กควาย จังหวะหลุดของแม็กควายครับ แม็กควาย ครับ 2-2 ครับ สกอร์ตอนนี้ เอาละครับ ใครดีใครอยู่ ใครดีใครได้ครับ แมนยู บอลทุ่มของแมนยูครับ บูโน่ ฟันเบก แหม ไม่ผ่านเทนครับ ลูกนี้ พอมันถึงซาร่า มาฟิมิโน่ ซาร่าไม่ผ่านแม็กควายครับ เทพเฟสครับ ลูกนี้ บูโน่ เฟอร์นันเดสทำไง ยกมาครับ ไม่ผ่านลิเวอร์พูลอยู่ดีครับ เป็นบอลของแมนยูอีกครั้งครับลูกนี้ ครับ ซาร่าเกี่ยวบอลได้ครับลูกนี้ ยังไม่ผ่านวารานครับ มาครับทางกลับซ้ายแมนยู ปาดเข้าไป ยิงตีกองหลังของลิเวอร์พูลครับ ไปแล้วครับส้มหล่นหรือเปล่าครับลูกนี้ เอาสไลด์หนึ่งไม่โดนส้มหล่นหรือเปล่ามาเน่สตูมออกไปครับลูกนี้ มาเน่บอกว่า จังหวะนี้ กูยิงพลาดไปเองเลย อุตส่าห์แมนยูทำส้มหล่นให้แล้วครับ ไปลูกเตะของแมนยูครับลูกนี้ ถึงแม็กควายอ้าวแม็กควายจะทำงานอีกแล้วครับ ลูกเตะของแมนยูอีกครั้ง ของวาราน ออกมาทางวันบิสซากา บิสซากายังไง ฟาวเขาลูกนี้ วารานเขาเล่นเร็วแล้วครับลูกนี้เทพเฟสแทงไปแล้วครับซานโชไม่ผ่านโรเบิร์ตสันครับ วารานมงได้ฟันเดอร์เบก มาแล้วครับโรนัลโด หลุดหรือเปล่า โรนัลโด โค้งก็ยังไม่ผ่านมืออลิสันครับลูกนี้ มินาเมโนครับอ้าวครับ ช่วงท้ายเวลาทดเวลาบาดเจ็บ3 นาที โรบิสัน เคลียร์ยาวไปครับ จะมีต่อเวลาหรือเปล่าอเล็กเทเลส แทงไปครับฟันได้ หวดยาวฟันเดอร์เบก ถึงบูโน่ฟันเดอร์เบก ฟันเดอร์เบกสตูมเข้าไปครับครับนาทีป่าเขาเรียกว่านาทีป่าเพราะลูกในนี้ ทดเวลาบาดเจ็บ3 นาทีทดครบแล้วครับ3 นาที ครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอกราบลาไปก่อนครับ มีอีกแล้ว ให้ชมใหม่ครับนี่ระหว่างแดงเดือดครับ นี่ครับส่งท้ายภาพสวยๆครับ ฟันเดอร์เบกซัดเข้าซ้าย หายไปกับลิปตา
บอกก่อนนี่ใครแพ้ใครแพ้
มึงด่ากู ครับเราจะไปลงโทษคนแพ้กันนะครับ คนที่แพ้ก็คือน่าจะรู้กันอยู่ครับ เรา มันชนะอยู่แล้ว เฮ้ยรองเท้ากู ไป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  เออมามา มา มึงมามึงมา เดี๋ยวเราลงโทษคนแพ้กันครับ นี่บุ้งนี่บุ้งนี่บุ้งนี่
ไปทางไหนแล้ว
บุ้งนี่ นี่มึงเนี่ยตรงนู้นนะตรงนู้นได้ไหม วิ่งมาปุ๊บแล้วก็โดดตรงนี้
มันจะโดดยังไงแล้ว
เดี๋ยวโดดลงตุ้มเลยนะ
มันจะโดดยังไง
ก็โดดตุ้มอย่างนี้นะ
โดดนั่งนะ
นั่งก็ได้เออ
เดียวไหม
เอาสองรอบนะ
ทีเดียวได้เลย
กูคุยในคลิปว่าสองรอบ
รอบเดียวพอ
ไม่ใช่สองรอบเฮ้ยสัญญาคือสัญญาเฮ้ย เอา หนึ่งสองสาม ลงโทษคนแพ้ เฮ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึง
โอ้ยเรียนอะไรไม่รู้เนี่ย
รอบนึงบอดี้บอดี้อีกรอบนึงบอดี้
เรียนอะไรไม่รู้เนี่ย
เด็กเห็นน้ำฝน เสื้อก็เสื้อกุย เอาดีๆเอาดีๆ ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
เรียกปวดแขนเลย
ปิดคลิปดิครับสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเลยครับไปครับใครอยากดวลก็ทักมาครับ ได้หมดแล้วครับ ไปครับ เจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อย่าห้าวอย่าห้าวต่อไปอย่าห้าว
ด้านหน้ามึงเจอกู
ต่อไปอะไรแกไม่มีแล้ว
กูเหี้ยอะไรครับ พอได้แล้ว
บ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บครับ
ไป
ไอ้เหี้ย